มาว่าไงเหรอ จะมาหาอะไร มากินอะไรครับ
กินเหล้า
กินเหล้า กินเหล้า กินเหล้าแล้วไปบ่เนี่ย
ไปแล้ว
ไปแล้วคือบ่ไปที นั่งมองอยู่
ไปหน่อย
ฮะ
ก็อีแตงมันอยู่ไหนล่ะ
มันก็อยู่บ้านมัน
บ้านเลยเนาะ
ดูหน้าตาพี่น้องแน่ในทั่วๆ นี่นะ
เออ ก้มลื่นหน้าดูตาให้
ก้มหน้าไว้เดี๋ยวเนี่ย นั่นน่ะ นั่นน่ะ
ลื่นหน้าดูตาคักๆ ดูน่ะ มันเป็นใคร เป็นใคร ถามดู
เอาแล้วบาดเนี่ย
จำได้ไหมทุกคนมัน
เออ ใครเนี่ย เออ
จะอ้อมๆ เนี่ย ดูดูหน่อย
อันนี้ใครเนี่ย เออ
อันนี้นะ คนเนี้ย
เออ
บาดนี้ มาอายก่อนแนวมา
มาอายกูก็มากินเหล้าเฉยๆ นี่
มากินกับใคร
มากินกับบ้านกูนี่แหละ
บ้านกูน่ะบ้านใคร
กับบ้านอีแตงนี่แหละ
เออ
ที่คนพูดน่ะมันอีแตงบ่
แม่น
บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นเนาะ
เออ อย่าตัว อย่าตัว
ตกตากัน
พูดอะไรก้มหน้าไหม
อย่าก้มนะ
เออ
ยายแตงคือบ่เคย
เออ ยายแตง
ยายแตงบ่กินเหล้าด้วยล่ะ
กินเหล้าจักทีแม่
มันอยาก
มันอยาก สิกินหลายบ่ได้บัดนี้
กินได้นิดเดียวหนึ่ง
เอ้ย เรา
โอ้ย อยากจำนั่นซื้อกินเองก็ได้ตัว 10 บาทหนึ่งเนี่ย
เออ ยก
เมื่อเขากินได้หมดเนาะ ไอ้แตงมันเทได้ล่ะ กินได้ก็ไปได้ล่ะ เออ เออ
นี่เรานอน
กินข้าวแล้วนี่ กินแล้วยังกี่อยากเหล้าอีกอยู่
เอาอีกบ่เนี่ย เอาอะไร เราอีกบ่เนี่ย
กินข้าวแล้วกินไปไหนบัดนี่
เพราะมันมีลูกอยู่นี่
เออ กินข้าวแล้วกินไปไหน
กินข้าวนอนก็มีแรงนั่งเถียงนั่งคุย
นอนพักผ่อนที่นี่ดิ
ไปเด้อ บ่ไปบ่ได้เด้อ ต้องไปหาหลวงพ่อใหญ่มาขาตาย
เอ้ย ยายแตงก็เป็นยังไง ยายแตง
ไปหากินอีกเลย
ถามดีๆ ดู ไปยังไงมาไงก็ว่า
ก็ออกไปนะ
ลอง
ล้างกัน
เออ เราแม่ยายแตงเราบ่แข็งแรง เรากินก็นอน นอนก็เสียอยู่ ยังกินมาลุกนั่งปองงองยังไงได้ไหม
ก็มันมีกำลังให้เราเนาะ
แม่นบ่เนาะ กำลังกับเรา หากินมันยังเหนื่อยแล้วเรา เมาพร้อมนอนพร้อมแล้ว
เอากัน พ่อใหญ่มา
เรามาลุกขึ้นน่ะ
โอ้ย ปึ้งปังเลยเนี่ย แต่กินทุกวันนะเรา
บ่เคยกินเหล้าจัง
ฮะ ไปงั้นสิพาไปนา ลุกขึ้น
มันขาบ่อ่อนกูสิไปอยู่
ขา
สิไปนาไหน เอาลองชี้ดูนาไหน
ขาบ่อ่อนกูสิไปอยู่
นาอยู่ไหนนา
นาเอาไปทางไหน
นาโคก
นาโคกเลย
นาโคก
นาโคก
น้องปลาเข็ง
แม่นขากู
หน้าโค
ถ้ากินเหล้าแล้วก็ไม่มีแรงปึ้งปังอะโรคภัยไข้เจ็บมันก็หายทันตัว
แข็งหน่อยแข็งหน่อย ตาดวงตานี่ว้าว
คันว่ามาคนนี้คนนั้นใครเลยเว้ยเนาะตาพาไปหาหมอหาเจ้าเลยเว้ย
แล้วคนลมก็หมอนอนก็เสียเนาะ ก็มดมองไปแล้วมาตอกเราคือจะยาดีแท้แต่เนี่ย
เป็นไงยายจับปอบ
อะไร
ในท้อง
นี่ ส่งเอาหน้าพี่ปอบ
รับลงอย่างนี้ หายตัวนี้
ยายสาวจับปอบ
ไปตับเบิดระบบแม่งใส่ถุงไปไหน ไปขายจักร้อย2 โล2 โลได้300หัวแม่มันล่ะนั่งเข้าไปโลน
ไอ้ยายสัมผัสนะ ส่งไปสุรินทร์
เป็นมองน้ำร้อน
มาหาเนี่ยนะ
น้ำร้อนพุกอ่ะ
ทายนาพี่ปอบ กินนาไง
สิส่งไปสุรินทร์เลย
แดดร้อนแดดมันร้อน
ทำงานเที่ยงเลย
มันร้อนโพด
โอ้ยน้ำร้อนมันออกตรงฟ้ามันตรงรูมันน่ะ
ทำไมอยากกินอะไร อยากกินอะไรอีกอ่ะ
กำไปคือพอดี
เออ
นั่งพักผ่อนเนี่ย
เอาไปได้สิไปอ่ะนี่ ไปได้สิไป ไปไหนเนาะวันนี้นี่ เอา
ไปอ่ะอยู่ดีกิน
อยู่ที่นี่แซ่บนะ
ปกติคนจะบ่จับไผเลย
กินแซ่บกินนัวป่ะ
บนอ่ะเบิ่งนางพานางรู้กูน่ะ
ทำดูดั
ไอ้ละ
เก็บตรงไหนเลยเก็บตรงเดียวเนี่ย
เก็บแขนเก็บมือ
มาหาหลวงพ่อมากันแกดอกไป
เราเก็บอยู่นี่
หาหลวงพ่อมากันโอ้ยเป็นไงเป็นกระปอบเป็นกันอะไรเนี่ย
แผลอีก
แน่นอน
ว่าแล้ว เฮ้ยเกี่ยวกัน
บ่เกี่ยวน่ะ
เมื่อไปไหนเมื่อแนว
เอ้
ไอ้ที่ขาคนทิ้งนี่แหละ ดูมืออยู่นี่เป็นตะขาบ่ซั่นเด้ ดูลายมือกันเนี่ย
โอ้ยแนวพูดบ่เป็นข้าวเป็นแบบกูมาแต่นี่กูมาแต่นั้นแค่นี้เลย
กูเดินทางมากูอยากน้ำอยากเขาแวะมากันแล้วแต่ตัว เขาอีได้แต่งให้กิน แล้วก็ว่าแต่ยายแตงยายแตงอยู่อย่างนี้เนี่ย
หลวงพ่อหลวงพ่อเห็นไหม
ยายอ่อนแรงงานไปบ่มีเวลากินข้าว
<laughs>
ยามใดเยอะ เดี๋ยวเนาะนี่แม่ ยายเมื่อยแล้วเด้อ
ตาราง ตารางมาดูให้ใครตัว ตารางนะ เบิดตารางนะ
อยู่นำกันนี่
บ่ ให้ไปล้างมาดูให้ข้าวตัว เป็นอะไร นี่เบิดจะมีเบิดแล้วบ่
อยู่นำกันนี่ก็ได้กิน มีแรงแล้วก็อยากจะไปหาอ้วนๆ ไทบ้านทำไม ก็บ่ทันได้บอกอยู่บ้านนี้ กินอยู่แต่บ้านก่อนก็ได้ตัว อย่าค่อยมากินกันลูกกับหลาน แม่นบ่ แม่นบ่
ออกซะ เหลือตนยายซะครับ
หลายคน
บ่ กำลังตึง ตึงอยู่
กำลังตึงแล้ว
กำลัง
สูบบ่ยา พี่กินได้
สูบยาดอก
พี่กินได้ไง
กินนั่นบ่ล่ะ
กินแล้วก็
ฮะ
กินแล้วก็ไปนั่นตัวเนาะ
เออ
ที่ได้ไปดูน้ำดูท่านาตัว
น้ำนารั่วเด้อน่ะ ฟ้าวไปเด้อ
ก็จะว่าบอกอาจารย์ บอกอาจารย์โต้งโทรหาแล้ว บอกอาจารย์โต้งโทรหา
นี่ตัวอาจารย์ก่อนลังที่ไปว่าเราบ่อยู่
เออ
อาจารย์โต้งติดต่อ
คันแม่นเราบ่อยู่ ค่อยไปเอาพ่อใหญ่นั่นมา
เออ เขาอยู่ใกล้ๆ ให้มากก่อนก็ได้ อะไรปิง พ่อใหญ่ อาจารย์กอบมากก็ให้เขากันเอาไว้บ้านให้ สวนให้
อิหยังก่อน หนูอยากขนาดนั้น เขาก็เลยให้ร้านกิน มีแต่หัวกิน มีแต่ทำ
ยาย ยาย กินข้าวแล้วมีแรงบ่
มีแรง
เอาเงินไว้ก่อนหลาน
เจ็บท้อง แน่ กินหลายก็เจ็บเหมือนกันนะ
ตัวกินรีบไปให้
กินน้ำยังกินข้าว
บ่เจ็บตรงนี้ วิ่งได้แล้ว
หนูถ้าบ่เจ็บตรงนี้วิ่งได้แล้ว
เดี๋ยวโลด เดี๋ยวเอาไป 2 โลละ
อยากอายอีกทีนี่
บ่อยากอายแล้ว
โอ้ อิ่มหมดแล้ว
กินน้ำกับเราซื้อมาให้กิน เอาขวดใหญ่นะทีนี้ กินนั่งเมาตัวนี้รถ
เปลี่ยนเส้นป้องกัน
เปลี่ยนสุภาพ สุภาพ สุภาพ สุภาพ
เออ ได้ แต่เขาทำก็ได้ออก 300 เอาทำมาอย่างนั้นแล้ว
เอาไปน้ำไปจุ
ทำโลด ทำมันเมื่อวันขนาดนี้
ถ่ายวิดีโอ
แอคชั่นด้วย ยายแตงเนี่ย เขาบ่ถ่ายวิดีโอแอคชั่น
เขาบ่ถ่ายเขา
นี่ เร็วๆ หน่อยๆ เราจะแอคชั่น
ปอบปอบปอบ
ก็มาถ่ายแต่กูไอ้ฟันบ่มี
เอ้า เขาถ่ายไว้เนาะ
ยิ้มให้นะ
เออ ยิ้มให้ด้วย งามด้วย
ฟันบ่มี
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มเห็นฟันหน่อย ฟันซี่เดียวนั่น
ฟันซี่เดียว
ยิ้มหน่อย โชว์ฟันซี่เดียวเด้อ
คนไทยกับหัวเราะ
เดี๋ยวเห็นวันที่เดี๋ยวก็หัวเลย
จอบถ่ายแต่รูปพูดเลย
เอ้า คนงาม
เนาะ เขาถ่ายเลยเนาะ
คนงามเขาก็ถ่ายตั๊ว ไอ้คนผู้ฮ้ายเขาสิมาถ่ายเอาติ
ดันขึ้นมันจะตาย
ไปทำงานกันได้ยายแตง
เออ ไปลูก
ตายไป
บายบายได้ไหมว่า เออ นั่นน่ะ
ยกมือบายบายเลย
แกหยดยุงเนี่ยแหละ
ว่าสวัสดีหลานจ้า พี่ให้แต่หลานสวัสดี
ยายหายแล้วเนาะ
เออ หายดีแล้ว แต่ว่ามันเจ็บที่มองอยู่
เจ็บทางนี้ เจ็บทางนี้
รู้สึกแล้วว่า
แต่เราเจ็บมากแต่นั่น
แลกเอาพ่อ ไปแลกตังค์ให้พ่อ
รู้สึกแล้วว่า
ไปโรงเรียนไหม
ฮะ รู้สึกตัวแล้วติ
แลกไหนบ้านนี้หยอด
เออ
มาเนี่ย
รู้สึกแล้ว
เออ วันนี้วันเสาร์ใช่ไหม
ฮะ
เสาร์อาทิตย์
แต่กูไปไหน
โอ้ย เก่งมากเลย
รู้สึกตัวเจ้าของแล้วติ มันแม่นบ่ล่ะ
ได้อยู่บ่แม่น
พูดเก่งเลย
ฮะ
ได้อยู่บ่แม่น
ไปพูด
อะไร
แม่ก็นอนลงไปหั่นน่ะ คันเมียนอนลงไป พิงไปหั่นน่ะ พิงลงไปดู พิงลงไป เออ นั่นน่ะ
ปั๊บเอาเรา
ไล่แมงวันไหนเนี่ยน่ะ
ชมพู่ ลูกไอ้จอมไอ้ชมพู่
เราวันเสาร์โรงเรียนอยู่เหมือน
เจ้าของโรงเรียนเก่งมากเลย คำพูดเนี่ยเด็ดเลย
โอ้ โรงเรียน
งงมาหมดไอ้
มันก็ธรรมดา รั้วหัก งัวควายมันก็เข้า ถ้ารั้วบ่หัก งัวควายมันก็เข้าบ่ได้หรอก
รั้วหักกับตอนแล้ว รั้วมันหักกับเรา
รั้วมันหัก
ตลอด หนังนั่นตีนบวมๆ นี่ หิวน้ำน้อย หิวน้ำน้อย น้ำน้อย ขอหิวน้ำ
กินน้ำมึงกินเหล้า ไม่
คุ้มให้ คุ้มให้แล้ว
ดีหายซะ
ไปรอด ไปบังกะถามว่าตะลังอยู่ไสก็รู้ดอกเรียน
ครับรอวัน
เออ
นี่เดินได้แล้วก็เขาสิได้ไปทำงานสบาย
กี่ขวบแล้ว จำได้ไหม แม่บอกว่ากี่ขวบแล้ว เกิดวันที่เท่าไหร่ 3 ขวบ
มาตอน
เกิดเดือนไหน
เดือนมกรา
จัดงานวันเกิดยัง ที่ 6 มกราเนี่ย ถึงมกราเนี่ยมีจะ 3 ปีเนี่ยครับ
เออ เดี๋ยวขาคุยหางขึ้นปั๊บ ยายนงเดินออกก่อน ฉันเดินตามหลังยายนงมา ฉันมาแต่บ้าน เดี๋ยวเราว่า
ยกขาค่อยหางดู บ่ได้ว่าสีขวางแล้วเดินมามีหมาแดงหมาดำ
คุณออกมาแดงว่านำใช่ไหม
ขาขึ้นมาไหนแม่
ขึ้นไหม
ฉันกับหันมาก็เห็นแต่อีปิ่งนั่งอยู่หน้าบ้านเนาะฉันก็ว่าแต่อีปิ่งกำลังกินอะไรอีปิ่งบ่แม่
เอาหอยหลายมันนานมันบวม
บ่แม่น บ่แม่นแม่เราเนี่ย
อีแม่นยังไงอยู่
แดงว่าไปตีกันกัน ตีกันก็หมาแดง
บ่แม่นแม่นแล้วนี่พายังความเอามาเดี๋ยวมานำ โอ้ยแกคาถาว่าไป คนไปในทางบนนี้บ่เคยเห็นนำเลย
กินเขาแล้วแซ่บบ่กินเขา เนี่ย
แข็งแรงแล้วทีนี้แข็งแรงแล้ว
ว่าฉันมันจะอยู่ใต้อำนาจฉันหรอก
ฮะ ลวกผักให้ เออลวกผักให้กูกินทุกวัน
กินทุกวันแกกินบ่ได้ตาบ่ลืมไปกินไงเยอะ
บ่ลวกผักให้กูกินจักวันเนี่ย
ได้สาวเขาลวกทุกวันเนี่ย
หาลืมตายังคนนี้
ตาเข็มก็
ตั้งแต่ย้อนลั่งนกก็ยังบ่ยักยืนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวพักมาหยอดยังไงหรอไอ้กี่เขียวได้ ตำเนาะ
บ่พักลวกให้กูกินจักวันเลยเด้
ทีนี้ลวกผักให้เรากินทุกวันทุกวันทีนี้
บ่ฐานะตาลืมยังกับเป็นตาลวกให้กินอยู่
เขาแม่ไปทุกวันเลย
แขนบ่ยกขึ้น
แต่ตีสอง
ไปโรงเรียน
เจ็บตัวกับเจ็บหัวเจ็บ
เห็นบ่หนังหอยขาหน้าหลาย
นี่แหละ
กวยอย่างนี้เลยเด้ กวยนอนกวยหางอย่างนี้เลยเด้
เอาไปใช่นั่งอยู่ตรงไหนเลย
หนังอยู่ในโซฟา
มันเลี้ยวหาทางออกขึ้นเห็น
บัว
เอาเลยแจ็คแล้ว เอาให้เรากินอีกแล้ว
กินแต่เหี่ยวได้
มานอนนี่แหละ